สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพอกันอีกแล้วครับกับผมเอส ภูจองทั้งช่องเอส ภูจอง Channel และก็ทั้งเพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับ เมนูมื้อนี้ก็จะมากินตำหุ่งครับกับหมูปิ้ง มีปูทอดครับ ปูจากฟาร์มเขาเองครับ ทอดใส่แป้งนะครับ แป้งทอดมันโดยเฉพาะ เริ่มหิวแล้วครับข้าวเช้าครับมื้อนี้ กับบ่เช้าข้าวแล้วเริ่มสวยแน่แล้วซิมตำหุ่งครับ ใช้ปูดองความพี่น้อง ยอด หมูย่างนี่ก็ พอดีครับบ่อันนี้แห้งกำลังนุ่ม บ่แห้งจนเกินไป คุยข้ามไม่แย่บาทน้องเอ้ย เสียเถียด อืม อืม มนุษย์ป่าบะ จำปูดองมึงเนาะ ปูดองน้อง อืม อืม ปูทอดครับ โอ้ กรอบขนาด อืมผ่านผ่าน หมูกรอบครับ โอ้ทำหุงแซ่บครับ โอ้น่าจะลืมซ้อนมัน ให้มันสิเสกซ้อนมากพี่น้อง <laughs> ลืมซ้อนลืมซ้อน โอ้ สดคำใหญ่ไม่ได้เนาะ อืม อืมปูดอง อืม มีทั้งแบบดองมีทั้งแบบสดพี่น้อง ปูดอง อืม กเอาไปแข้งมาปูดอง อ๋อ เดี๋ยวสามารถพี่น้อง เดี๋ยวซัวข้ามยาวแบบ ทำไงพี่น้อง อืม เดี๋ยวสามารถครับกูก็แบบ อืม อ่ะเนาะ อืมปูเนี่ย สอนอย่างเดียว อืม อืม เอาแล้วมั้ง อืม อืมตอนใหญ่ๆสุดยอด อืม อืม
พี่เมื่อกี้วันนี้ผมเกลียดพี่
ครับพี่น้องเริ่มอิ่มแล้วครับ <laughs> ให้มานี่นะครับ อ่าพี่ของเขาก่อน มีผลิตภัณฑ์นะครับ มาเสนอแนะเสนอแนะนำพี่น้องนะครับนะครับพี่น้องวันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์มานำเสนอพี่น้องนะครับเป็นน้ำยาซักผ้านะครับ ขนาด ครึ่งลิตรนะครับ ราคาแค่สามสิบห้าบาทนะครับจับต้องได้บ่แพงนะครับกลิ่นหอมใช้ง่ายนะครับเป็นมิตรกับธรรมชาตินะครับ โรงงานผลิตมันก็อยู่ลพบุรีนี่นะครับพี่น้องนะครับสนใจนะครับก็ ทักเข้ามาทางเพจนะครับอ่าแล้วผมจะมี อ่าแปะลิงก์ไว้ในเพจนะครับเดี๋ยวสิแปะลิงก์ อ่าแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับไว้ข้างล่างนะครับให้พี่น้องเลยเผื่อผู้มีผู้ใดสนใจนะครับเนาะ อ่าติดต่อมาทางนั้นนะครับ ก็มีโปรโมชั่นครับสามถุงร้อยนะครับนะ ค่าส่งสามถุงกับอ่าเริ่มต้นที่สามสิบบาทนะครับ บ่แพงนะครับสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับพี่น้องเนาะ น้ำยาซักผ้าเมอร์เมดครับ อ่าส่วนมื้อนี้ก็ ไว้ส่ำนี้สักวันนะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ